สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยนะคะ สาวตุ๋ยก็เอามาให้แนวทางฮานอยสี่นอยนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆได้พิจารณากันเนาะ
What do you mean the
เดี๋ยวเรามาสรุปนะคะ เมื่อวเมื่อวานนี้เนาะแอดมินก็ให้ฮานอยสี่นอยนะคะ ไปสองคลิปนะคะ คลิปหนึ่งก็เป็นคลิปวัดใจอีกคลิปหนึ่งเน้นรอบให้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปเน้นรอบกันก่อนนะคะ เฉพาะกิจนะคะเลขที่ออกเนาะเฉพาะกิจเลขที่ออกนะคะเก้าแปดสามและห้าสองนะคะ เด่นนะคะเข้าที่เด่นแปดนะคะเพื่อนๆจ๋าเด่นแปดและเด่นสองนะคะ
Good
ส่วนตัวเจาะเก้าแปดสาม แปดสามเข้าที่แปดสามแต่ไม่ได้เน้นให้นะคะเพื่อนๆจ๋ายินดีกับเพื่อนๆที่หยิบยกแปดสามเข้าไปเป็นแนวทางนะคะยินดีด้วยจริงๆค่ะ
Hello. Yeah.
นะคะส่วนห้าสอง เนาะห้าสองเข้าเฉพาะตัวเด่นสองนะคะมีแค่สองศูนย์และสองสามนะคะไม่มีสองห้าเนาะอันนี้หลุดไปนะคะเข้าแค่ตัวเด่นเนาะ
Hi, thank you. Oh,
ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่หยิบยก
Danny.
สองเข้าไปเป็นแนวทางนะ คะ
Uh, you you know what Danny?
ส่วนพิเศษค่ะสองสี่สี่เนาะ สองสี่สี่และแปดสี่นะคะสองสี่สี่อันนี้ตัวเด่นหลุดไปนะคะแปดสี่ตัวเด่นก็หลุดไปค่ะ
Okay, ready? Get ready, Danny, get ready.
ตัวเจาะก็หลุดไปนะคะรอบนี้หลุดค่ะแอดมินก็กราบ
Hey, look front, look front.
ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนปกติค่ะ ปกติเนาะ เลข ที่ออกนะคะ
No, I just want to get back home.
ปกตินะคะเลขที่ออกเก้าห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดนะคะเข้าที่เก้าเด่นเก้านะคะ วิ่งรูดเก้านะคะส่วนห้าเจ็ด
Okay, back home.
ห้าเจ็ดหลุดไปเนาะเพื่อนๆจ๋าแอดมินก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะส่วนเก้าศูนย์นะคะเก้าศูนย์เข้าที่เด่นเก้าอีกรอบนะคะตัวเจาะเก้าศูนย์ที่ตัวเน้นเนาะเพื่อนๆค่ะ
This is what
แอดมินก็ยินดีกับเพื่อนๆนะคะที่หยิบยกเก้าศูนย์เข้าไปเป็นแนวทางค่ะยินดีด้วยนะคะส่วน วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี เนาะเลขที่ออกเจ็ดหนึ่งสองนะคะเจ็ดหนึ่งสองตัวเด่นหลุดไปนะคะแปดเก้า
Yes, sir.
เข้าที่ตัวเด่นนะคะแปดเนาะเพื่อนๆจ๋ายินดีด้วยนะคะใครที่หยิบยกเด่นแปดเข้าไปเป็นแนวทางเนาะ ส่วนตัวเจาะหนึ่งสองหลุดไปนะคะแปดเก้าก็หลุดไปมีแค่แปดหนึ่งและแปดศูนย์เนาะเพื่อนๆจ๋าอันนี้หลุดไปนะคะเข้าเฉพาะตัวเด่นเนาะเดี๋ยวเราไปรับชม
No.
คลิปวันโค้งสุดท้ายสูตรวัดใจนะคะว่ามีตัวไหนเข้าบ้างไหมเนาะเพื่อนๆจ๋าโค้งสุดท้ายนะคะ อ่าเฉพาะกิจนะคะเฉพาะกิจ เก้าแปดสาม และ ห้าสอง นะคะ เด่นเฉพาะกิจ เก้าแปดสาม และ ห้าสอง นะคะ ของเฉพาะกิจตัวเด่นแอดมินให้เด่น แปด นะคะ เข้าที่ แปด นะคะ และก็เด่น สอง เข้าที่ คู่ ห้าสอง นะคะ แปด เก้าแปดสาม นะคะ เก้าแปดสาม แปดสาม ไม่มานะคะ อันนี้หลุดไปเนาะ ตัวเจาะนะคะ หลุดไป ส่วน ห้าสอง นะคะ ห้าสอง เข้าเฉพาะตัวเด่น สอง นะคะ ตัวเจาะหลุดไปเนาะ เพื่อนๆจ๋าก็ขอโทษขออภัยด้วยมีแต่ ห้าสาม และ ห้าสี่ เนาะ ส่วนพิเศษนะคะ สองสี่สี่ นะคะ แอดมินให้เด่นไปนะคะ เด่นก็หลุดนะคะ แปดสี่ เด่นก็หลุดนะคะ สี่สี่ ตัวเจาะก็หลุดนะคะ แปดสี่ เข้าที่ แปดสี่ คู่หนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋า ยินดีกับเพื่อนๆที่หยิบยกคู่ แปดสี่ เข้าไปเป็นแนวทางรอบพิเศษนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ส่วนปกติเนาะ เก้าห้าเจ็ด นะคะ เก้าห้าเจ็ด เนาะ ปกติมีเด่น ห้า เข้านะคะ และก็ ตัวเจาะไม่มานะคะ มีแค่ ห้าสาม และ ห้าสี่ เนาะ เข้าเฉพาะเด่น ห้า นะคะ ส่วน เก้าศูนย์ ค่ะ เก้าศูนย์ ปกตินะคะ เข้าที่ ศูนย์เก้า ตัวกลับนะคะ เพื่อนๆจ๋า เข้าที่ ศูนย์เก้า ตัวกลับเนาะ ก็ยินดีกับเพื่อนๆที่หยิบยก ศูนย์เก้า เข้าไปเป็นแนวทางนะคะ ส่วน วี ไอ พี จ้า เจ็ดหนึ่งสอง นะคะ เจ็ดหนึ่งสอง นะ ตัวเจาะไอตัวเด่นหลุดไปวิ่งรูดก็หลุดไปนะคะ ส่วน ส่วน สี่เก้า ไอเก้าแปด นะคะ ส่วน เก้าแปด เนาะ ตัวเด่น แปด เข้านะคะ แต่ตัวเจาะไม่มี แปดเก้า นะคะ เข้าเฉพาะตัวเด่นเนาะ ก็ ยินดีกับเพื่อนๆที่หยิบยกเด่น แปด เข้าไปเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ แนวทางฮานอยสี่นอยนะคะ เอาสูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดมินให้เม็ดเดียวนะคะ วันนี้เนาะ เม็ดเดียวนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเด่นมีเด่นห้านะคะ เด่นเจ็ดและเด่นเก้าเนาะเพื่อนๆจ๋า ห้า เจ็ด เก้า นะคะ ส่วนนะคะเม็ดเดียวเนาะเม็ดเดียวแอดมินให้นะคะ สามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่นะคะ สามห้า สามหก อู้สามเจ็ดนะคะ สามแปด สามเก้านะคะ ส่วนตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะ
Yeah.
มีสาม หนึ่งค่ะไปกลับทุกครั้งนะคะ
Yeah.
สาม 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 ห้านะคะสาม ห้าเมื่อกี้มองไม่เห็นเนาะ สาม เจ็ดนะคะ สาม หกนะคะ
Um, just a second.
และก็นะคะมีสาม สาม เก้าเนาะ ไปกลับทุกครั้งนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีแล้วกันค่ะ แอดมินก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ